ลูกหลานบ้านนายงไทเฮาเด้อ
สบาย
กำลังขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย
เออบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นบั้งไฟล้านบั้งไฟเจ็ดสิบเจ็ดสอง
บ่
หกเจ็ดสิบเจ็ดสอง
เสียซิมเสียซอยมานะพวก
อุ้ยอยู่ในนี้เขาสิจู้แล้วเดี๋ยวเอามาให้ยังสั่ง
นี่ได้ไหม หาเบิ่งบ้างสุดท้าย ของเสีย เฮาคือใกล้แท้ซะ
สุดท้ายเจ้าโอเคแล้วบ่ เตรียมพร้อมแล้วบ่เจ้า อันเป็นพร้อมเสียงลงให้เลยเด้อที่ยังกาประชาสัมพันธ์เชิญ
โทรศัพท์มันก็หมด ใช่ก็สิจบคลิปแล้วเจ้าเสียท่าบั้งไฟล้าน
เอาเสียสิน เสียแสนเสีย
คือมีเสมอ
ขออนุญาตครับขอที่นั่งจงโชคดีโอเคเจ้า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ขึ้นอย่างสวยงาม โก้ของเธอขึ้นแล้ว เอา ระวังล้อรุ่นน้ำอยู่ บ่ได้บวงสรวงมื้อเช้านี่นะ บ่ ปี ปีหน้าปีหน้าปีหน้านะ ยินบ่ กุ้ง ปีหน้านะงานใหญ่นะนี่บวงสรวงเด้อ บ่รอด <laughs> เอามาอีกกระบาทหนึงแล้วเออเดี๋ยวเอาบนเดือนเจ็ด <laughs> สรุปแล้วของเจกุ้งบ่ได้จูด มีแต่บังไฟล้านอย่างเดียวบัดที่นี้ ไอทีมงานของกุ้งแล้วพี่น้องกำลังเข้าไป หน้าซีเมนต์บังไฟล้านตอนนี้
บ่แม่น
เนี่ย กุ้งมันบอกว่าบ่ได้จูดตรงอันบังไฟแอดน่ะมันน่ะ จูดแต่บังไฟล้านบังไฟใหญ่สุดนั่น ก็สิตัวนี้ตัวนี้เหรอวะเนาะ เออ รอรุ่นเด้อพี่น้องบังไฟล้าน บังไฟล้านพี่น้อง บังไฟล้านเจ๊กุ้ง
เจ้าบ่าวอันกระเตให้บ่อัดมาลาดเอา
หาเก็บเงินเด้ออำลา หาเก็บเงิน
ตาฉันก็โทษตะกล้องตะกล้อง
เจ้าตาลาย เออ มันฮ้อน มันย้อนแสงแน่ ทีมงานเจ๊กุ้งกำลังเข้าไปแล้วพี่น้อง เฮาคือสิอยู่ใกล้แท้อำมาลา
ถ้าบอกว่าไฟล้านพี่น้อง
บ่ เฮาคือสิอยู่ใกล้แท้ บั้งไฟล้านมื้อนี้ มืดมืดพี่น้องเอ้ย
บั้งไฟล้านของเจ้าภาพในบ้านใช่ไหมล่ะกันเนาะ
แม่น ถือว่าเป็นบั้งสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย หรือแนวใด
ถ้าเบิ่งเลยพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ขึ้น
เราจากเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิให้สัญญาณตอบรับว่าเราจะจูดแล้วเด้อ ฮ้านถุงเงินพารวยนี่แหละพี่น้องเป็นเจ้าภาพ
บั้งไฟล้านของเจ้าภาพในบ้านเลยพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้แตก บ่ได้โดนคนบ่นะ
โดนนั่นแหละ
บ่ได้โดนคนบ่นะ
คือจูด
ไฟไหม้แท้
โอ้ย
จูดปุ๊บมันก็แตกปั๊บโลด บั้งไฟน้อย
บั้งไฟน้อย เจ็บเด้น่ะ ของแนวขึ้นจูด
สแตนด์บายเลยเด้อ สแตนด์บายเลยเด้อ ช่วงนี้เด้อ
เป็นแนวใด
ยังมีบั้งไฟน้อย ยังมีบั้งไฟน้อยที่จะทำการจูดหลายบั้งอยู่เจ้า
ไฟไหม้ป่าอีกบัดนี้ เอ้า โอ้ ไฟไหม้ป่าต่อ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ป่าต่อเลย เอ้า ดับไฟอีก
หากดไหม้ดับบัด
ไฟไหม้ป่า
เออ ไฟไหม้ป่าต่อ
เซฟตี้ความปลอดภัย ทางเจ้าของค่ายบั้งไฟ แล้วก็รวมไปถึงท่านผู้ชมนำเด้อ สำหรับบั้งไฟน้อยเฮาเด้อ
ไฟไหม้ป่าต่อจ้า
เพราะว่ายังมีบั้งไฟน้อยหลายบั้งอยู่เนาะ ที่มาลงทะเบียนไว้นำหน่วยงานรับผิดชอบของเฮาเนาะ
แนวใดคือบ่ได้ให้สัญญาณว่าจะสิจูดเลย ไปจูดบาดหนึ่งบาดเดียวแล้วบึ้มโลด
ที่จะทำการจุดในคิวต่อไป เอา ขอให้เซฟความปลอดภัย ให ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เฮาจังค่อยจูดเด้อ สำหรับบั้งไฟน้อยเด้อ
เมื่อยเด้เนาะพี่น้อง อุกอั่ง ทางนั้นกำลังหาอันป้ายโฆษณามาถ่ายรูปอยู่พี่น้อง
ออกไปไกลๆนะครับ ขยับออกไปไกลด้วย
เพิ่นบอกให้ออกไกลๆเด้อ บั้งไฟใหญ่โตนี้ เสี่ยง ไม่ มันเสี่ยง เฮาสิบ่ถอยขึ้นไปอยู่หม่องเก่าพุ้นบ่
ยับมองไกลๆเลยเด้อบั้งนี่นะ
บั้งสุดท้ายสำหรับการจูดในงานบุญประเพณีบุญประจำปีบุญบั้งไฟของพี่น้องบ้านนาหอย เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เดือนเมษา สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง บันดาท่าน
ไฟไหม้ยังบ่เซาเลยทุกคน ไหม้บ่เซาเด้น่ะ ไหม้อันพวกอันเด้ แบบเศษไม้ เศษไม้ที่มันลงไปอันเขาเบิกแล้วเขาเอาไปยู้ไว้หั่นน่ะ เออ
ขนาดไฟไหม้นะฮะ ไฟไหม้ยังมาบั้งไฟ ขนาดไฟไหม้นะ ไฟไหม้ทั้ง
โอ้ย
หิวน้ำก็หิวเด้
ดับแล้ว ดับแล้วพี่น้อง ดับแล้ว ไหม้แน่ ดับแน่
คงจะได้พบพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับ หวังว่าทางทีมงานผู้จัดนะครับ คงจะบ่ลืม
ทีมงานแย่ตากะด้อ
ร้อยเอ็ดนะครับ
จูดบั้งไฟแล้วกะฝนกะสิตกแล้ว
จุดสองมื้อ
มืดมาแล้ว
ระบบเครื่องเสียง ระบบการช็อตบั้งไฟ ปล่อยบั้งไฟต้องเป็นมาตรฐานนะครับ
จูดแต่แรก
ที่ละเมื่อเลยบ่
ฮะ ผู้เล่นว่า เอาไปเก็บเงินนำมาละ ເຂົ້າໄປເກັບເງິນ
ในบ้านยังเคยกุ้งบั้งไฟล้าน
บั้งไฟหมื่นสิขึ้นบ่
ใกล้แล้วเว้ย เดี๋ยวมันจูดกันนะโต
ฝนสิบ่ย่ำบ่รีบบ่เนาะ
ตอนนี้นะครับเคียงคู่ความบันเทิงคู่ความบันเทิง บันดาลก็ความ
มืดมาแล้ว เป็นตาฝนสิตก
ว่าบั้งไฟ
เงินเนาะ บ่เปิดเนาะ
น่าจะบ่ได้โปรย
ธาตุระเบิด
เพราะว่าเจ้าเมืองลงมาเด้
มันจะ
เจ้าเมืองแน่ ผู้ใหญ่แน่ เขาก็จะมาแบบ
เกินหน้าเกินตาบ่
เนาะ ดังนั้น
เพิ่นให้ออกแล้ว
ประกาศว่าขยับออกเลย ขยับออกให้ใกล้ๆ
เสียแต่มันย้อนแสงนี่แหละ มันมืดนี่
ขยับออกให้ไกลๆที่สุดเลยนะครับเด้อ ความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของทุกคนทุกท่าน สำหรับบั้งไฟนี่ถือว่ามันมีอานุภาพที่เอิ้นได้ว่าอันตรายสุด
อันตรายสูง เพราะว่าบั้งนี้เป็นบั้งใหญ่
หรือว่าระเบิด ฐานจูด
มืดเด้พี่น้องเอ้ย บั้งไฟเริ่มพร้อมแล้วพี่น้อง บั้งไฟล้าน ถือว่าเป็นบั้งสุดท้ายที่รอคอยเนาะพี่น้อง บั้งไฟใหญ่สุด
ตอนนี้บั้งไฟล้านเฮาถือว่าทีมงานไฟความพร้อมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ดังนั้นขอประกาศประชาสัมพันธ์
ช่างมันย้อนแสงนี้ ตะเว็นเอ้ย บังตะเว็นไว้แน่ แท้ แท้ตะเว็นมันต่ำกว่านี้เนาะ อันนี้มันย้อนแสง
เอา ยับออกห่างๆ ยับออกห่างๆ ห่างที่สุดเท่าที่จะห่างได้เนาะ
ยับออก ยับออก
ด้านหลังฐานครับ ด้านหลังฐาน หลังฐานขยับออกเลย เอาดีที่สุด ขอให้ห่างจากรัศมีที่ทางการเขากำหนดให้แล้วก็เตะตามสายเชือกเด้อ
แล้วก็
ขอท่านผู้ชมผู้เชียร์นะครับ สนามไกลๆ เนาะพี่น้องเนาะ
อันใดก็
เนื่องจากว่าบั้งไฟนี่เป็นไฟล้านเนาะ ถือว่าใหญ่ที่สุดของงานก็ว่าได้เนาะ ถือว่าเป็นบั้งไฮไลท์ ถือว่าบั้งสุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่หลังจากเข้ามาร่วมในครั้งนี้ ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ความได้ความขายยาสุนี้ ขอขอบใจทุกภาคส่วน เข้าร่วมงานบุญบั้งไฟก็เป็นปีแรกเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ก็ดีอกดีใจครับ ข้าพเจ้าผู้จัดการจัดงาน ก็บ่มีสิ่งอื่นใด ขออวยพรทุกภาคส่วนจงมีแต่มั่งมี ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อ สาธุ พี่น้องขยับออกนะครับ
บั้งไฟใหญ่ บั้งไฟล้าน เตรียมพร้อม คนหลายขนาด เอ้ย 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 ตะไลบ่ขึ้น บั้งไฟตะไลบ่ขึ้นซ้ำ บั้งไฟน้อยตอนนี้ อันนี้จุดพลุก่อนพี่น้อง บั้งไฟน้อยขึ้นก่อน แนวพี่น้องเอ้ย บั้งไฟน้อยขึ้นก่อน พลุ โอ้ย ให้แม่นจุดยามกลางคืนคือสิเห็นคัก โอ้ โอ้ จุดกลางคืนสิเห็นคักอยู่พี่น้อง อันนี้กลางเว็นเด้นี่ยังเห็นส่ำนี้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย หมดบ่ นับถอยหลังแล้วพี่น้อง พร้อม โอ้ย ขนลุกเด้บาดนี้ ขนลุกเด้ สั่น เสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง ป๊าด ย่านมันบ่ขึ้นจนใจสั่น
ใจสั่นหมดเลย
โอ้ย โอ้ ขึ้นอยู่แล้วเฮ้ย สั่นโยกๆ เมื่อกี้นี่นะ
คนหลายอย่างคักเลยพี่น้อง
ฮ้อนเลย
บ่ได้เมือบ่
ว่ากันย่างเมือแล้วเฮ้ย ย่างเมือ ไป
เงินมันตกลงมาเล็กน้อย แล่นไปใส่แล้วนะ เงินอยู่จอง
จอง มันสิมี สิมีเงินอยู่นะฮะ ใช่ ไป เมือ กลับบ้านพี่น้อง บัดนี้ได้เวลากลับแล้ว ตกลง ตกลงไผได้เนาะ ตกลงทีมใดได้พี่ ตกลงทีมใดได้
เสียบอลก็บอก
อยู่ไส โอ้ สีสว่างชนะพี่น้อง ใช่อำมาลาดิ
อำมาลา เราออกมาก่อนเฮา
เฮ้ย เราย่างออกทางพุ้น
ไปใกล้รถมั้ง
ไปพุ้น อำมาลาเราออกทางพุ้นละ เราย่างไปทางนี้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง บรรยากาศในงานก็ค่อนข้างคนหลาย แต่ว่าตอนนี้คนกำลังเริ่มหลั่งเมือเนาะ อำมาลา อำมาลาหาย อำมาลาหาย แม่น เมียเจ้าดิ มาตุ้ยนะ อยู่ไส อยู่ในเที่ยง เออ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  เออ คนหลายแฮงพี่น้อง แฮงน่ะอยู่นี่พี่น้อง ไม่นางตุ้ยตุ้ย ให้เข้าไปหาก็บ่เข้า ให้แม่นซาด
ญาติว่าไป อยู่พวกกันยังเต้นนี้จนสิตายไปจนไปเหยียบ้ที่หาดแดด
เฮ ย โพดโพ ให้มากินข้าวปุ้นก็บ่มา
ไปอยู่
ไปอยู่
อีหาดแดด
ไปบ่
มันลงแน่นแล้วบง
ไฟใหม่บ่
ไปบางแหงเอารถออกเอามาไปยังมาซึ้งอยู่ ไปทางดงขี่หาดแดดแน่ก่อนต่อแคนนี่
ป้าลองไพ่ลานเมื่อกี้เนี่ยทุกคนจนใจสั่น
โอ้มันตกอยู่พู
มันสั้น มันบอกขนาดใช้ระบบสั้นมันยังสั้นแห้ง
สั่น หัวใจเต้นตุบตุบตุบย่านมันบ่ขึ้นเมื่อกี้เลย
โอ้ยตัวหูมันแตกนะฮะมันดูไปทางในยังก็เต็มแต่ย่าน
ย่านไฟไหม้นะฮะนั่น
ไฟใหม่เด้
มันออกวินคนอยู่
แตกข้าห่างเลยแหละบึ้มเลยแล้วก็ไหม้ลามป่าโลด
เอ๊ะจังหวะนะ
เอ๊ะผลสิมา
ฝนน่ะสิมาเลยนี่นะ
คนสิมาอยู่แล้วเจ้าเลี้ยไปทางพูดพาเริ่มมามาพี่พูด
เออ
อาตีว่ามาเลยนะ
โอ้ย
ร้อยสี่คือสิเข้า
โอ้ย เจ้าบ่อยู่บ่แมลงนะ
บอ
จะคือว่าแนวนั้น
บ่น้อย
ไปเป็นการไม่กระนุนมาก่อน
อย่ามาเว้า
อย่าไปเสือโหล่าเรามาอยู่แล้ว
อย่ามาเว้า
อาพ้นตกสิมาได้บ่พาเริ่มขอปฏิวอยู่บ่ขอญาติ
อาตีเมื่อ
แต่กึ่งอาร์ตี้เนี่ยมาถ่ายอยู่อัน
ให้เราเอารถพนลัด
เนี่ยเด็กน้อยเนี่ยมาส่ง
พาเริ่มกระญาติแต่ว่าไม่สิอยู่กล้ามาเต้น
เขาสิเมื่อทางใดล่ะ บ่ออกนี่
คนยังหลายออกบ่ได้ตัวนี้
เออ คนนั้นซ้ายนี่นั่น
โอ้ยก็ย่างเยียบเยียบแบบมันบ่สู้จะเธอกับลบมา
คนหลายแฮง
แล้วพวกเต้นตั้งอยู่ไส
ได้ว่าวงตั้งอยู่หั่น สอดแจ้งเขาว่า
บ่ลายเลยใช้บุญสุดท้ายเฮ็ดหน้าแล้วมันก็ลายแต่ว่าบุญเป็นบุญบังไพ่
ปีหน้า
ตะแกก็ได้ลงกับคลิปตัวนี้นะ
เฮ้ยลมมาแล้วลมมาแล้ว
ปีหน้าเขาสิเอาใหญ่กว่านี้
โอ้ยเสียดายสามสี่บ้างบ่ได้จูด
อุ้ยเด้อ
เป็นหยัง
ฮ่องกงบ่ได้จูดเลย
มันเบิดเวลาก่อน
เวลาเบิด
อ๋อมันมาสาน้ำไฟดับนี่มัน
เออไฟดับนี่
เอาไพ่ได้บ่ตะกี้นะ
มีแต่หม้อแบตเทียบเอามันบ่ได้
เออหมอแบตช็อตเอาแน่ แล้วก็ฮ่องกงก็ เขาเจ้าบ่จูดซ้ำเขาเจ้ายกเลิกแล้วก็เลยย่าซะแล้วก็เลยปูดจูดเอาบังใหญ่โลด
ภาคอีหลีบั้งไฟลานบ้างนี่มันเฮินครับเลยวะ
ไฟลาตอนสุดท้ายมันเลยนะ
แม่นเบิดแล้ว
ภาคอะไรขึ้นนะเนาะ
ปีหน้าเนี่ยปีมันสิเบิกเบิดเลยเนี่ย ป่าตอนนี้มันสิเบิกเบิดเลยแม่นบ่
มีหมองจอดรถ เรียนหมดแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินไปกันนะ ทั้งหลาทั้งหนา
เด็กอาร์ตี้จะไม่เห็นอาร์ตี้
เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสุผู้สุคน เฮาก็พ้อหน้านาง เพราะว่านางบ่ได้เข้าไปใกล้ นางย้าน เออ ย้านแฮงบ่
ย้านดอก
โอ้ย
ลีกอยู่ปะเล่า โอ้ย รอปบในกกไม้
ไปย่างไปสิฮอด ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องนะผม